อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การติดตั้ง หัวน้ำที่ไม่ถูกต้องสำหรับทุเรียนเล็กนะครับซึ่งหลายๆคนยังนึกไปไม่ถึงเนาะนะครับแล้วก็มันก็เป็นหัวข้อคลิปที่ทำให้ช่องผมเกิดมาด้วยนะครับ ผมทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำเนาะนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ อ่ะมานี่ลูกอพอดีผมมีลูกมาด้วยนะครับมีปัญหาที่ชาวสวนทุเรียนมักมักจะทักมาสอบถามว่าทำไมทุเรียนใบเหลืองทั้งแปลงเลยปลูกไปเนี่ยหนึ่งปีไม่โตโทรมนะครับส่วนใหญ่มันจะเกิดจากหัวน้ำนะถ้าสมมติว่า เอ่อเป็นเหมือนกันทั้งแปลงอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดจากสองเรื่องเนาะคือมันมันคือการดูแลเพราะเพราะเราดูแล ดูแลเหมือนกันทั้งแปลงนะครับนั่นก็คือการใส่ปุ๋ยและการ ติดตั้งหัวน้ำเนาะนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการติดตั้งหัวน้ำที่ถูกวิธีสำหรับทุเรียนเล็กนะครับหลายๆคนจะนึกไปไม่ถึงเลยนะครับแต่ถ้าใครเป็นแฟนช่องของผมเนี่ยจะเคยเห็นคลิปแรกๆที่ผมบอกแล้วนะครับอันนี้คือทุเรียนที่ผมปลูกไว้อายุหนึ่งปีสองเดือนนะครับ แปลงนี้คือ แปลงสวนหนึ่งร้อยต้นประมาณร้อยต้นนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตสักนิดนึงแล้วผมจะแต่งกิ่งให้ดูด้วยนะครับ อ่ะพอดีวันนี้ผมมีลูกน้อยมาด้วยเนาะนะครับ ชื่อไอ้เจ้าสาคูนะครับแม่เขาทำกับข้าวอยู่ผมก็เอามาด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนดู ดูไปพลางๆนะครับตัวเล็กก็ให้มันเล่นไปอยู่แถวๆนั้นละแวกสายตานี่แหละครับนี่เพื่อดูการเติบโตของทุเรียนอายุหนึ่งปีสองเดือนนะครับ แบบนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะแต่งกิ่งให้ดูด้วยแล้วพอดีพอดีวันนี้ผมมาทำงานแต่งกิ่งแล้วก็นึกถึงเรื่องของการ ติดตั้งหัวจ่ายน้ำนะครับเดี๋ยวแต่งกิ่งให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเล็กเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันล้มนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ พูดเรื่อง การติดตั้งหัวจ่ายน้ำที่ผิดวิธีนะครับซึ่งหลายๆคนนึกไปไม่ถึงเนาะนะครับอ่ะ เอาเรื่องแรกก่อนของวันนี้นะคือคือการแต่งกิ่งทุเรียนเล็กวิธีการแต่งกิ่งทุเรียนเล็กนะครับก็ผมพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะวันนี้ก็จะมาพูดซ้ำอีกเหมือนเดิมนะครับหนึ่งและสิ่งแรกที่เราจะแต่งคือกิ่งล่างกิ่งต่ำนะครับกิ่งต่ำเราตัดออกก่อนนะครับกิ่งที่ซ้อนชิดกันนะครับไม่เวียนเป็นรอบต้นแบบนี้นะเพื่อนคือเวลาออกลูกถ้าสมมติว่ามัน กิ่งล่างกับกิ่งบนมันอยู่ตรงกันเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาแกว่ลูกเนาะเราก็ให้มันเป็นขั้นบันไดคือให้มันเวียนมองมองแบบมุมสูงเนาะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กิ่งที่แข่งกับยอดจะตัดออกนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนเดี๋ยวผมพาตัวจิ๋วมาด้วยนะครับเขาจะได้ไม่เดินล้ม เพื่อนๆก็มันจะช้านิดนึงนะครับโอ้เพราะผมมีเออสาคูมาด้วยอ่ะลูก สาคูเดินเล่นนี่นะลูกนะเดี๋ยวพ่อทำคลิปแป๊บนึงนะครับเดินดีๆนะลูกนะ อ่ะโอเคนะครับเพื่อนขั้นแรกครับกิ่งต่ำคำว่ากิ่งต่ำก็คือแบบนี้เพื่อนดูหัวเข่านะครับ เอาออกก่อนหนึ่งก่อน นะครับ จากนั้นก็กิ่งที่ไม่โดนแดดนะครับแล้วก็กิ่งที่ซ้อนชิดกัน เลาะออกเลย นะครับ อ่ะอย่างนี้เนาะ จากนั้นก็กิ่งที่แข็งยอดนะครับถ้าเพื่อนเห็นอยู่ต้นเนี้ย เดี๋ยวผมจะพามามองใน ในด้านนี้เนาะมันจะเป็นสามยอดแข่งกันนะครับวิธีการจัดการก็คือเลือกยอดใดยอดหนึ่งที่เราคิดว่าเขาสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องตามพ่อมาลูกหนูยุ่งนั้นแหละอ่าเดี๋ยว เพื่อนๆเข้าไปดูนะครับใกล้ๆ อ่าอย่างนี้เนาะ ดูแบบนี้นะครับ อ่าสักครู่หมุนมาลูก สักครู่อายุ หนึ่งปีนิดๆนะครับนี่เพื่อนดูเนาะ เห็นไหมครับ มันจะมีสามยอดแข่งกันอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็เลือกยอด ที่คิดว่าจะใช้เป็นยอดประธานในอนาคตนะครับเดี๋ยวตั้ง ถ้าตั้งมุมนี้ปั๊บมันก็จะมอง ไม่ชัดเนาะนะครับเหมือนแสงมันจะมันจะหุบๆแต่คุณระวังนะครับลูก ผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับเป็นกิ่งหลักนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งใกล้กันตัดออกเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะเพื่อนนี่ นะครับไม่ต้องเสียดายนะครับจากนั้นกิ่งข้างนี้ถ้าตัดจะแหว่งเนาะเราก็ไม่ ตัดออกก็ได้นี่เห็นไหม ถ้าเราตัดตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อาหารที่จะต้องถูกส่งไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะไม่เสียเปล่ามากแต่ถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับเดี๋ยวพอมันโตเป็นสองง่ามสามง่ามเนี่ยเราก็จะเสียดายไม่กล้าตัดเนาะนะครับ ปกติเวลาผมแต่งกิ่งนะครับก็จะใช้หลักการการแต่งกิ่งเพียงเท่านี้เนาะไม่มีการแต่งโล่งจนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่น อีกสักหน่อยดูการเติบโตกันสักหน่อยนึงนะครับนี่ เอ๊บเพื่อนดูเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะ อ่าสักครู่มาตามพ่อมาลูก นะครับต้นนี้ก็ยังไม่ต้องแต่งอะไรนะครับเพิ่งเพิ่งตั้งใบนะครับ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนต้นนี้มันเล็กกว่าเขาหน่อยนึงนะครับลักษณะนี้เรายังไม่ต้องแต่งอะไรนะครับหน้าที่เราคือพ่นยาป้องกันแมลงนะครับเก็บใบที่แตกออกมาให้ได้นะครับเมื่อหมายถึงต้นแรกที่อยู่ในกล้องนะเพื่อนนะ เนี่ยต้นนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ต้นนี้ใบหนาเพื่อนทำยังไงครับเพื่อนดูเนาะต้นเนี้ยนะครับตอนนี้มันปลิออกมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับ เนี่ย นะครับใช้ธาตุอาหารสูตรมิกแล้วก็ปุ๋ยที่ผมจำหน่ายอยู่เนาะนี่นะครับเมื่อแตกออกมานะครับสิ่งที่เราจะทำคือเราจะเก็บพ่นยาป้องกันแมลงนะครับนี่ เพื่อเก็บใบชุดนี้ให้ได้นะครับเมื่อได้ใบสองชุดได้ใบสามชุดมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งณตอนนี้ในความเป็นจริงทุเรียนพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ ใส่ใจดูแลเท่าไหร่นะครับสำหรับทุเรียนเล็กเพราะว่า มีงานที่จะเตรียมทำใบหนึ่งสำหรับทุเรียนเอาผลผลิตในปีนี้นะครับก็ จะโทรมๆนิดนึงนะครับ จะมีส่วนที่โทรมอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมแต่งกิ่งให้ดูอีกสักต้นสองต้นแล้วเดี๋ยวจะคุยเรื่องหัวน้ำซึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปวันนี้ให้ฟังนะครับเดี๋ยวเอาสาคูน้อยไปด้วยสาคูไปกับพ่อไปลูก หนูเดินไปไหนล่ะลูกเดินเดินตามพ่อมาสิครับ อ่ะอันนี้กลับหัวลูก เอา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 แย่งไม่ได้ด้วย อ่ะเพื่อนดูนะครับนี่นะครับ หนึ่งปีสองเดือนนะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมผมบ่อยๆเพื่อนจะเห็นแปลงการเติบโตของแปลงนี้อยู่เรื่อยๆเนาะนะครับผมทำให้ดูตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะ อ่ะเหมือนเดิมนะครับขั้นแรก กิ่งตามเอาออกนะครับ กิ่งตามออกเสร็จปั๊บกิ่งซ้อนชิดกันนะครับ กิ่งที่ไม่โดนแดดเอาออกนะครับ ปุ๋ยนะครับบางคนก็มักจะชอบถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ หน้าที่ของเขาคือการเจริญเติบโตเพียงอย่างเดียวนะครับทุเรียนเล็กคือทุเรียนตั้งแต่ปลูกถึงสี่ปีเนาะหน้าที่ของเขาคือการเจริญเติบโตเพียงอย่างเดียวเพราะงั้นปุ๋ยที่เหมาะกับการส่งเสริมการเจริญเติบโตก็คือปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับเพราะฉะนั้น ปุ๋ยที่มี เอ็น พี เค นะครับสูตรที่มีไนโตรเจนสูงเหมาะสมทั้งนั้นนะครับเช่นถ้าเป็นอินทรีย์เคมีก็ สูตร เนี่ยเพื่อนปกติเถาวัลย์เนี่ยเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ นะครับการพ่นยาก็ผมก็ละเลยไปหน่อยหนึ่งมันก็ ใบเสียหายนะครับความจริงถ้าเราสามารถป้องกันแมลงได้อย่างแม่นยำแล้วใบไม่เสียหายเนี่ยทุเรียนจะเติบโตได้ดีฝั่งนี้เนาะนะครับ โอเค ปุ๋ยที่เหมาะสมก็คือปุ๋ยที่มีตัวเอ็นสูงเช่นนะครับอินทรีย์เคมีสิบสอง สามหก เก้าสามสาม หกสามสามนะครับหรือปุ๋ยเคมีสูตรยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะครับอัตราการใส่ตอนนี้ทุเรียนต้นนี้อายุหนึ่งปีสองเดือนก็ใส่ประมาณสามกำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับใส่ใส่เดือนละครั้ง วิธีการใส่ปุ๋ยของผมถ้าเป็นทุเรียนเล็กผมจะใส่ปุ๋ยทุกสิบห้าวันทุเรียนปลูกใหม่เนี่ย ถึงหก เจ็ด แปดเดือนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เดือนละครั้งเนาะแล้วอันนี้ก็ใส่เดือนละครั้งแล้วเพราะว่าจะใส่พร้อมกับทุเรียนที่เอาผลผลิตด้านโซนนู้นเนาะนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเดี๋ยวผมดูเวลาในคลิปแป๊บนึงนะครับเพื่อน โอเคนะครับสาคูเขาก็นิ่งแล้วจะได้ไม่ต้องกวนผมเดินไปเดินมาเนาะ เนี่ยแต่พอถ้าผมแต่งกิ่งเขาก็จะทำท่าแต่งเหมือนกันนะครับเขาเลียนแบบผมนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นก็ได้นะครับไปทำอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเอาสาคูไปตรงนู้น นะครับ เพื่อนดูนะครับ ต้นนี้กิ่งต่ำมันมันถูกจัดการออกไปแล้วเนาะทรงนี้คือทรงที่สวยแล้วนะครับสำหรับทุเรียนอายุประมาณเนี้ยหนึ่งปีสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูเนาะ เดี๋ยวเจ้าสาคูมันก็จะเดินตามผมมาอีก นี่นะครับเพื่อน หนึ่งปีสองเดือนนะครับแปลงนี้เป็น ระบบน้ำก็คือโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครสนใจตอนนี้ผมทำงานเกี่ยวกับระบบน้ำอยู่แล้วเนาะนะครับอ่ะ หัวจ่ายน้ำจะเป็นหัว เรนดอปรุ่นเทอร์โบดาวนะครับคือเขาจะออกเป็นวงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูที่หัวน้ำเนาะสักครู่เดินดีๆลูก หัวน้ำจะออกเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนถ้าเป็นหัว ถ้าเป็นต้นเล็กนะนี่จะออกอย่างนี้นะครับนี่คือทุเรียนเล็ก นะครับแบบนี้สองหัวนะครับแต่ณตอนนี้ทุเรียนอายุคือพุ่มมันใหญ่แล้วมันจะกลายเป็นเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับเป็นหัวกระแทกวงแคบหนึ่งหัวนะครับแล้วก็เป็น เนี่ยมันมีสองหัวต่อต้นเดี๋ยวผมจะพาซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ก็จะเป็น เอ่ออย่างนี้นะครับ เป็นหัวกระแทกลงเหมือนกระทะคว่ำหนึ่งหัวให้น้ำวงในอันนี้เขาจะเหวี่ยงน้ำออกวงนอกประมาณสามเมตรสองเมตรครึ่งสามเมตรแถวนี้เนาะนะครับก็ให้น้ำวงนอกแปลงนี้ให้น้ำอยู่สี่สิบนาทีวันเว้นวันเนาะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนร้อยต้นนะครับ จุดอ่อนที่เกษตรกรหลายๆคนพบเจอนะครับคือการเลือกใช้หัวจ่ายน้ำผิดวิธีนะครับนั่นคือ ไปใช้หัวเหวี่ยง หัวใบพัดหัวเหวี่ยง ออกนอกนะครับสำหรับทุเรียนเล็กทุเรียนปลูกใหม่นะครับซึ่ง ถ้าใครทำแบบนั้นนะครับมันจะทำให้ทุเรียนใบเหลืองเนาะนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ย ทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยหัวน้ำที่จะใช้ได้คือให้ลงโคนเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับถ้าใครเเคยเห็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราปลูกทุเรียนเนี่ยในสมัยก่อนนะครับ เขาจะใช้หัวผ้างูเห่าตอนต้นเล็กนะครับพออายุผ่านไปเป็นหนึ่งปีก็จะถอดหัวผ้างูเห่าออกทิ้งนะครับไปเลือกซื้อหัวเหวี่ยงมาแทนนะครับซึ่งในสมัยก่อนหลักสิบปีก่อนเนี่ยพ่อแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำอย่างนั้นนะแต่ เพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขารู้เคล็ดลับว่าการให้น้ำลงลึกเฉพาะจุดมันทำให้ทุเรียนเล็กโตดีนะครับเขาจึง ยอมที่จะเสียตังค์สองรอบนะครับแต่นะครับด้วยสมัยใหม่ที่ เราเข้ามาทำเกษตรกันเราไม่นึกถึงตัวนั้นเราคิดถึงแต่เรื่องของการลดต้นทุนเนาะลดต้นทุนโดยการ ติดตั้งหัวเหวี่ยงเลยสำหรับทุเรียนเล็กก็กะไปว่าต่อไปก็ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่นะครับแต่เรามองย้อนกลับไปในอดีตทำไมรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาถึงต้องยอมใช้หัวผ้างูเห่าในตอนต้นเล็ก เสียตังค์หนึ่งรอบนะครับจากนั้นค่อยอายุหนึ่งปีค่อยเปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงเพราะว่าเขารู้เคล็ดลับในการทำให้ทุเรียนเล็กเจริญเติบโตได้ดีคือน้ำต้องลงลึกเฉพาะจุดนะครับทีนี้ นึกไปอีกนะครับสมัยก่อนนะครับราคาทุเรียนไม่ใช่แบบนี้นะแบบนี้ทำทุเรียนกันทิ้ง ได้เป็นล้านนะครับสมัยก่อนนี่ทุเรียนออกมาเดี๋ยวบางทีต้องเอาไปกองเอาไปเททิ้งเอาไปประท้วงรัฐบาลเนาะนะครับ พ่อแม่เราเขายังต้องยอมที่จะยิงคือใส่หัวพางูเห่าสองหัวคือเสียตังค์สองรอบอะเพื่อนใส่หัวพางูเห่าก่อนในตอนต้นเล็กนะครับจากนั้นพอตอนต้นโตก็เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงนะครับเขายังต้องยอมแต่ณตอนนี้นะครับด้วยความที่หลายๆคนเข้ามาในวงการทุเรียนด้วยความไม่เข้าใจเนาะ แต่เรานึกว่าเรารู้ดีฝ่าคนโบราณโบราณนะครับเราก็อยากจะลดต้นทุนก็คิดไปว่าใช้หัวเหวี่ยงกับทุเรียนเล็กแล้วมันจะใช้ได้ดีแต่ครูครับระวังลูก เดินดีๆครับ ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ถ้าแปลงไหนไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ใบ หลังปลูกนะครับทุเรียนคุณจะใบเหลืองใบร่วงใบกิ่งแห้งแล้วมันจะฟื้นยากแต่มันจะไปฟื้นในปีสองนะครับสาเหตุเพราะว่าในการที่คุณติดตั้งหัวน้ำผิดเนี่ย น้ำมันจะเหวี่ยงออกวงกว้างแต่มันไม่ลงลึกเท่ากับในในถุงดำครับในรากที่เราปลูกลงไปนะครับอันนี้ถ้าใครอยากเห็นคลิปที่ผมทำไว้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำเนาะผมเขียนใส่กระดาษให้อย่างละเอียดนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อน เมื่อทุเรียนอายุประมาณเนี้ยวงเขาจะทุเรียนเป็นพืชรากตื้นนะครับตอนนี้รากเขาก็แผ่ออกนอกแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการให้น้ำเราคือเราต้องให้น้ำวงกว้างนะครับ เดี๋ยวผมแต่งกิ่งอันนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ กิ่งล่างออกไปแล้วเนาะอ่ะก็เรียบร้อยนะครับ กิ่งซ้อนชิดกันเอาออกนะครับกิ่งไหนไม่โดนแดดเอาออกนะครับ แค่นั้นครับยอดเขาโอเคแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าผมพ่นยาป้องกันแมลงนิดหน่อยใบเขาก็จะดีฝันนี้เนาะตอนนี้ใบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทุเรียนเพราะว่าผมละเลยการพ่นยาป้องกันแมลงไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับตอนนี้ เอ่อผมมีความคิดว่า แป๊บหนึ่งนะลูกลงน้ำนะครับณตอนนี้นะครับผมมีความคิดว่าผมน่าจะมีการทำคอร์สออนไลน์เนาะคอร์สออนไลน์ง่ายๆเหมือน สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผม อยากจะทำอาชีพอะไรสักอาชีพหนึ่งนะครับอยากจะหาความรู้ วิธีการง่ายๆของผมก็คือวิ่งไปร้านหนังสือนะครับไปหาซื้อหนังสือมาอ่านนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนเขียนเป็นใครนะครับไม่รู้ว่ามีผลงานอะไรนะครับเช่นอยากจะทำข้าวมันไก่ <laughs> ก็ไปหาตำราข้าวมันไก่มาอ่านนะครับณตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าในวงการทุเรียนเนี่ยมีปัญหาในการที่จะปลูกทุเรียนแล้วเสียหายกันมากนะครับก็มีรายรายละเอียดหลายๆเรื่องที่ควรจะต้องรู้นะครับ เออสักครู่นะเพื่อนอันนี้คลิปนี้ทำใจนิดนึงนะ มีรายละเอียดหลายๆเรื่องที่หลายๆคนจะต้องรู้นะครับผมก็จะทำมาเป็นอีบุ๊กนะครับ คล้ายๆกับเอ่อเหมือนเขียนหนังสือแต่เขียนผ่านกลุ่ม Facebook สักครู่นะเพื่อนแม่เข้ามาแล้วเดี๋ยวผม อ่ะ ลูกใส่กางเกงนะครับผมจะทำเป็นอีบุ๊กนะครับแล้วก็ทำเป็นคอร์สเช่น คอร์ส วิธีการให้น้ำทุเรียนนะครับก็อาจจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพื่อให้เพื่อนๆเข้าไปในกลุ่มนะครับแล้วก็มีตัวอย่างการปลูกทุเรียนให้ดูประมาณสักอย่างของผมเองผมมีอยู่ห้าร้อยต้นมีพวกพวกที่ทำระบบเดียวกันอีกรวมกันเป็นพันต้นนะเพื่อนเพื่อนๆอย่างน้อยเพื่อนก็จะได้รู้ว่าคนที่เขียนอีบุ๊กให้เพื่อนๆอ่านเอาความรู้มาแชร์เนี่ยมีผลงานในลักษณะแบบนี้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้จบเกษตรไม่ได้จบด็อกเตอร์นะครับแต่มีผลงานในการทำงานจริงเนาะยังดีฝ่าหนังสือที่เราไปซื้อตำราอาหาร เราก็ไม่รู้ว่าคนเขียนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่อร่อยหรือเปล่าเอาสูตรเดียวมาให้หรือเปล่านะครับเราแค่ไปร้านหนังสือแล้วจ่ายตังค์เท่านั้นนะครับแต่ผมก็อยากจะลองทำอีบุ๊กแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ผมคิดว่าอีบุ๊กที่ผมทำมาจะมีประโยชน์สำหรับการเริ่มต้นของชาวสวนหลายๆคนเนาะแทนที่คุณจะไปลองผิดลองถูกคุณเสียตังค์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยฝ่าบาทอะไรเงี้ยแล้วแต่เนื้อหาเนาะนะครับเอ่อแล้วก็จะมีเรื่องนี้ด้วยวิธีการวางระบบน้ำนะครับตอนนี้ผมอาชีพหลักของผมคือการออกแบบระบบน้ำนะครับ ทำระบบน้ำทั้งระบบนะครับแล้วก็ คือรับเหมาเป็นไร่อะเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน ลูกชาย ลูกชายจะหักขากล้องผมแล้วระวังลูก อุ้มไปก็ได้ปะอุ้ยนะครับเอ่อทีนี้ ผมก็จะทำคอร์สแต่ถ้าเป็นคอร์สระบบน้ำเนี่ยอาจจะแพงหน่อยนะครับอาจจะหลักเป็นพันเนาะนะครับก็แบบละเอียดแบบที่ผมทำให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างที่ผมไปทำให้ให้แปลงลูกค้าหลายสิบแปลงนะครับเพื่อที่ใครที่เข้ามาในวงการของการทำทุเรียนเนี่ยหรืออยากจะเรียนรู้เรื่องระบบน้ำอย่างจริงจังนะครับได้เข้ามาดูได้เข้ามาอ่านนะครับเสียตังค์ตรงนี้แต่คุณไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับอ่ะผมฝากไว้เนาะเดี๋ยวก็จะมีคอร์สต่างๆเข้ามาติดตามได้ทางช่อง YouTube ทางเพจต้นสมภพเกษตรกรระยองหรือทางช่อง YouTube ต้นสมภพนะครับ เอ่อเป็นเรื่องง่ายๆเกี่ยวกับทุเรียนเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยครับแล้วฝากอุดหนุนอีบุ๊กผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ